สวัสดี ยามเช้าเพื่อนสมาชิกเพจวอแหวนท่านชายทุกท่านครับ วันนี้สบายๆนะครับ พาทับทิมพม่า พลอยดิบ ไซส์สิบกะรัตมาฝากเพื่อนสมาชิกสักชิ้นหนึ่งนะครับ ชิ้นนี้เป็นพลอยดิบพม่าเนื้อแก้วนะครับ ลายจ้ำ ปลาคาร์ฟภายในชัดเจนนะครับ สตาร์กิมบ่อเสี่ยง มีสตาร์มีดาววิ่งรอบเม็ดเลยนะครับ ขาชนขา ลายจ้ำ ชัดเจน ชมพูนะครับ เนื้อแก้ว รูปทรงออกแนวสามเหลี่ยมครับ ท้าทายงานดีไซน์ ช่างของทางร้านผลิตงานออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทับทิมพม่าดิบ งานดีไซน์ของเพจวอแหวนท่านชายครับ ตัวเรือนเงิน ชุบทองคำขาวเพชรสวิตนะครับ มีแซะล่อง มีไล่ขอบเพชรนะครับ แล้วก็ยิงพิงโกบริเวณด้านบนทำเขี้ยว เข้ากับรูปทรงเม็ดยอดทับทิมพม่า เม็ดนี้ถือว่าเป็นพลอยดิบพม่าที่ใช้ได้ครับ ไซส์ประมาณสักสิบกะรัต แล้วก็เนื้อแก้วด้วยครับ มีจ้ำสีภายในชัดเจน พลอยก็อยู่ในสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ไม่มีรอยแตกร้าวขึ้นหน้านะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าอยู่คุณภาพใช้ได้ ชมบริเวณวงรอบกันบ้างนะครับ ไซส์นิ้วสามารถแก้ไขได้นะครับ ไซส์นิ้วสามารถแก้ไขได้สิบกะรัต ดูตูดพลอยหน่อยนึงนะครับ เสียดายผมไม่ได้เก็บ ภาพก่อนขึ้นตัวเรือนไว้ ไซส์ประมาณสิบกะรัตนิดๆครับ สิบกะรัตนิดๆ ชิ้นนี้ทางร้านแบ่งให้ในราคา สามหมื่นห้าพัน บาทครับ สามหมื่นห้าพัน บาทเพื่อนสมาชิกได้ทับทิมพม่าเนื้อแก้วนะครับ ลักษณะสตาร์ลายจ้ำชัดเจนสะท้อนความเป็นตัวตนทับทิมพม่า พลอยดิบพม่าครับ ไซส์สิบกะรัตพร้อมแหวนขึ้นตัวเรือนเรียบร้อย สามหมื่นห้าพัน บาทครับ สนใจโทร ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ หก แปด เก้า เจ็ด เก้า ครับ สนใจโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่ติดตามกันครับ ราคานี้แพงไปจริงๆมีอีกเม็ดหนึ่งนะครับที่อยู่ใน ระบบออนไลน์ตอนนี้ประมาณสักสิบหกกะรัต พร้อมใบเซอร์เล่มใหญ่เปิดอยู่ หกหมื่น ถ้าไม่ชอบดีไซน์นี้ก็เดี๋ยวผมอาจจะแนะนำอีกเม็ดหนึ่งก็ได้นะครับ ของ พรรคพวกกันโพสต์กันอยู่นะครับ สนใจก็ ทักทายพูดคุยได้ครับ สามหมื่นห้าพัน บาท เนื้อแก้ว พลอยดิบพม่า ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายก็ ถือว่าชมกันเพลินๆนะครับพลอยดิบพม่า เม็ดออกโทนสามเหลี่ยม แต่งานดีไซน์ก็ออกมา ละมุนทีเดียวนะ ใช้ได้เลย